สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้เปิดบริการไก่ย่าง ย่างไก่พี่น้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว สองตัวอีแม่ใหญ่ หักฟุดไม้ตีไว้ก็บ่ฟังบาดนี้ มีแต่ลุยอย่างเดียว เพราะว่ามันเบิดหน้าฮ้อนแล้ว ว่างหั้นมันคาฮ้อนพี่น้อง คาฮ้อน 2 เดือน 3 เดือนเนาะ ฮ้อน ฮ้อนแบบบักใกล้ไฟบ่ได้เลย บาดนี้เซาฮ้อนแล้ว เข้าหน้าฝน เข้าหน้าฝนแล้ว ลงไฮ่ลงนาก็เริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้อง เริ่มเปิดบริการแล้ว ตอนฟักตอนฟันบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาตอนเสียบไม้เนาะ เสียบไม้ ตอนเสียบไม้เสียบนั่น ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่เริ่มแล้วพี่น้อง บ่หลาย 14 15 โลพี่น้อง มื้อนี้ เอาพอหอมปากหอมคอซะก่อนเนาะ พอให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้ฮู้ว่าเปิดบริการขายคือเก่า ไก่ย่าง บ่ว่าสิเป็นเครื่องใน เป็นตับเป็นไตก็มีคือเก่า ย่างคือเก่าพี่น้อง เป็นโครงก็ย่างคือเก่า มีหลายแบบหลายสไตล์ หลายสูตร ในด้านเป็นของสดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพี่น้องบ่อยากได้ซุมย่างซุมหยังก็มี ของสดก็มี มีโครง โครงเนื้อ โครงบ่เนื้อเนาะพี่น้องเนาะ ขายกันเป็นโล ขายกันเป็นโครง โครงละ 25 บาท หรือว่า 30 บาทก็มีมาคือกันพี่น้อง พี่น้องมักแบบใด เฮ็ดแบบใดก็มาเบิ่งมาแยงเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหนองแก ซอยบักขามหวาน ร้านค้ายายนุช ตรงมาเลย ดิ่งมาเลย พี่น้องอยากได้แบบใด ในด้านของสดของแห้งก็มีบาดนี้ <laughs> มีหลายอันหลายอย่าง เร่งเข้ามา พากันมาเบิ่งเอาแยงเอา พี่น้องมักแบบใด มักย่างก็ได้ย่าง มักบ่ย่างก็มีคือกัน เอาพี่น้องเนาะ เริ่มเปิดบริการแล้ว เอา คลิปนี้ก็ขอฝากขอฝังไว้นำพี่นำน้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปสิมา หรือว่าเอาเป็นตอนย่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนย่างค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้ก็ขอเสียบไม้เสียบหยังให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ ไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 5 บาท มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง บ่มีหยังหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ